ชี้ลูกชี้ ชี้หน้ามัน นี่เนี่ยชี้หน้าพ่อด้วยนู่นน่ะ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยระวังระวังเดี๋ยวเดี๋ยวเอามานี่มานี่ตัวล่างอันตรายอุ้ยอย่ายกสูงลูก
ตัวล่างหน้ายักษ์ไม่เอา
เฮ้ย เบิ้ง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  ตัวอย่างหูจักจะบอกเจ้า
บ่
บ่ได้เด้ตัวล่าง
เป็นได
นี่เด้ตัวล่างเด้
ตัวล่างหน้ายักษ์
อันตรายเด้ไอ้ยักษ์หัวโขนเด้
มันมีพิษบ่
ขอ ไหว
ไม่ใช่
สวัสดีตอนเช้านะครับวันนี้เราอยู่กับน้องน้องอะไรนะลูก
ปลาวาฬ
ปลาวาฬ อ่าตัวใหญ่ไหมปลาวาฬ ตัวใหญ่ป่ะนี่ไหนไม่เห็นใหญ่เลยตัวแค่นี้เอง นะครับมาลุ้นกับน้องปลาวาฬกันครับ อ่า ตอนนี้ยังงำแรงยังบวกมาเอา อืม อีกตัวได้ตัวเดียวอ่ะสองตัวลูกสองตัวสองตัวมายกขึ้นมา โอ้ยหลุด ยังมัน หลุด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 ปล่อยมัน เอาละครับ ตอนนี้เราอยู่น้ำระดับเท่าไหร่ลูก เออสี่สิบแปด <laughs> เอามาดู น้องปลาวาฬ เออปลาวาฬแล้วจะกลายเป็นปลาซิววันนี้หรอวะ อ่าลองดูเอ้ยไหวไหมลูก เออเอาแค่นั้นแหละเรายืนไม่ไหวเดี๋ยวหัวที่มันมีเดิง นะครับ เออเอาไหวไหมไหว ใกล้แล้ว ปลาเก๋าไหม นะครับฝั่งนี้ อืม เนาะ เก๋าไม่เก๋า เก๋าไม่เก๋า เฮ้ยมันไปฝั่งนู้นวะ เฮ้ยในสองตัวเฮ้ยไม่เกี่ยวกันของเราก็ปลา เอ้ย งั้นโอ้ในสามตัว โอ้ตาปูดเลยเว้ยน้ำลึกอ่ะ ไหวไหมลูก สี่สิบแปดเองเดี๋ยวไปนู่นเดี๋ยวมันก็ไต่ขึ้นไปเหลือน้ำสามสิบสามสิบห้า โอเคไหมโอ้โหนี่ไงเขาบอกว่านี่ไงเอามามาลุงไตปลดให้มาพ่อจะได้ตกเออ โอ้ย หนูปั่นนะดูดิน้ำลึกไม่ลึกกับตาปลาปูดเลยอย่างเงี้ยลูกปกติถ้าเราปล่อยได้เราก็ปล่อยแต่นี้ปล่อยไปมันก็ตายเพราะว่าน้ำมันลึกใช่ไหม ได้แล้วเราก็ต้องเอามันเพราะว่าปล่อยไปมันก็ตาย อ่าตามันปูดน้ำมันลึก นี่เขาเรียกปลาอะไรลูก ฮะ
ไม่
เขาเรียกไอ้เก่าป๊อต นี่เก่าป๊อต อันนี้เขาเรียกปลาอะไร ฮะ
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้ อืม ปลาติดเบ็ดไงลูก <laughs> เอาเอาเหยื่อมาจ่ายแล้ว เอาอีกแล้วครับท่าน <laughs> น้องประวานเอาอีกแล้วครับท่าน <laughs> ตกใจอะลูกเหรอ ลุงไต่ก็บ้าๆบอๆอย่างนี้แหละเออ เกมมันจะได้สนุกไง
เฮ้ยอย่าเอาตัวใหญ่ขึ้นนะเดี๋ยวว่าตายอายนะ
เออ เออ ลองดูลองดูลองดู หนักไหมตัวนี้หนักไหม เอามาดูกันครับ น้องปลาวานจะกลายเป็นปลาซิววันนี้แหละ อะไรคือปลาซิว รู้ป่ะลูก ฮะไม่รู้จัก เออเออไม่รู้ไม่เป็นไร <laughs> เอ้ย โดนๆสิมีเด็กหน่อยมาให้หยอก เด็กเป็นเด็กหน่อยน้ำเพลินด้วย ปัดตาผู้เฒ่าเด้ โอ้ยเก๋าอีหลีวะ มามายกขึ้นมาเดี๋ยวลุงตายปลดให้อืมว้าย ขี่หน้ามันขี่หน้ามันขี่หน้ามันขี่ขี่ขี่หน้ามัน ขี่ เอ้ย นี่ลูกเวลาเวลาเวลาเราเราเรา
ไอ้บ้านเนี่ยมึงอย่างกูก็บอกแล้วว่าจะเอาตัวใหญ่ขึ้นมา
เนี่ย นี่เราจับปลาเก๋า แต่ถ้าถ้าหนูต้องใช้ผ้า เข้าใจไหมครับ อืมชี้ลูกชี้ ชี้หน้ามัน นี่เนี่ยชี้หน้าพ่อด้วยนู่นน่ะ <laughs> แม่กับคุณลูกแข่งกัน อืมเก๋าไม่เก๋า อะไรนั่นน่ะ <laughs> โอ้ยหนอ
อายลูกแหละ
โอ้ตัวน้อยแท้ แต่มานั่งข้างหน้า อืม คือคือคือ สู่ร้านได้ปะ ฮะ ร้านได้ปลาเก๋าดิมีรูปพร้อมเลย นี่ลมไม่เป็นลมหัวฝน เก๋าปะ ฮะ ไม่ไม่มาข้ามหัว เดี๋ยวค่อยขยับเข้าไป น้ำสี่สิบห้าเองกิ๊บกิ๊บ
วันเป็นไงวัน
ไหนยัง อีตาปูดเลยเว้ย
มีแววไหม
ตัวใหญ่ อืม ของตัวเล็กด้วยป่าวะ เนี่ยสายตัวเล็กมันลอยอ่ะ
ปั่นมาได้พัน
ฮะ ติดของตัวเล็กอ่ะหนูกอด้วยกอกอเข้ามา พ่อหนูเกี่ยวหนูแล้วล่ะ อืมน้ำมันแรงอ่ะ พ่อหนูเกี่ยวแล้ว กอมาเลยลูก
พี่ปล่อยยาวเลยเหรอ
มันน้ำน้ำมันแรงอะลมมันแรงไงข้างบนอ่ะ น้ำกับลมสวนทางกัน
ของพ่อหนู ไม่ได้กินของหนู ไม่ได้กินของหนูนะ
อุ้ย
มีปรสิตไหมนะชิด
ไม่มีปลาเก๋าไม่มีส่วนมากมีแต่ปลาทราย
โอ้ยกินจนแบบไม่เหลือไม่เหลือดีเลยอ่ะ
อือหือขี้หน้ามันขี้หน้ามัน นี่ <laughs> เอา
เนาะ
พี่สวิงเด็กชายสวิงป่ะ สวิงป่ะสวิงนะวะปลาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปลาสร้อย ปลาสร้อยปลาสร้อยปลาสร้อยว่าแล้ววะ เดี๋ยวนะ มันแหงมันแหง โอ้ยเพิ่งขึ้นหมานเถอะวะ เอามา อวยมาเด้อ ว้าบปล่อยนะ ก็กินตะเวนเถอะวะ ธรรมดาผลนะ
มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า
สี่โมงผลนะ อืม
ปานเอาลงถึงพื้นแล้วก็กระตุกกระตุกอย่างเงี้ย ไม่เอาลงเดี๋ยวภาษาจะหลบ
โอ้ โอเคเห็นไหม นี่ครับ โอเคครับหมดเลย มันไล่บ่น่ะใส่ครีมใส่ครีมรัดน้ำไหมเด้อ
โอ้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 
ไก่ก็อยากออกอากาศล่าได้เบ็ดกามันนี่มันมันอ่อน สิว่าของเขาบ่ดี เนาะ หุ่นโอ้ยไก่ก็ได้
ไก่กับพ่อไก่ป่ะนี่ ขอบคุณครับ
ทอดกรอบๆให้แมว เก่งเบ้อ ตกลงเราจะเป็นปลาวาฬหรือจะเป็นปลาซิวลูก <laughs> เฮ้ยเฮ้ยระวังระวังเดี๋ยวเดี๋ยวเอามานี่มานี่ตัวล่างอันตรายอุ้ยอย่ายกสูงลูก
กูนั่งหน้ายักษ์ไม่เอา
เฮ้ยเบิ้ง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  ตัวอย่างหูจักจะบอกเจ้า บ่ได้เด้ตัวล่าง นี่เด้ตัวล่างเด้
กูนั่งหน้ายักษ์
อันตรายเด้ไอ้ยักษ์หัวโขนเด้ ขอ ไหวยอมให้ปลาดุก ทิ่มดีกว่าขอคิมหน่อยนะเอาคิมได้ไหม เดี๋ยวครับปลาอันตรายครับเดี๋ยวต้องปลด เฮ้ย เป็นไงครับเหนื่อยไหม
เหนื่อยครับ
สนุกไหม
สนุกครับ
อ่าไหนได้ปลาอะไรบ้าง อันนี้เขาเรียกเก๋าตุ๊กแก อันนี้สร้อยนกเขา นี่เก๋าหางดอก อันนี้ปลาอะไรที่ที่ได้เมื่อกี้นี่ช้างเหยียบ ปลาช้างเหยียบตัวเบลเลอร์เลย เก๋า อืมอืมเลยเก่งว่ะ มาไหมทริปหน้ามาไหม
มาครับ
มาเนาะ <laughs> หนาวไหม
หนาวครับ
ไปโดนฝนตอนไหนอ่ะฮะ เอาจับ จับปลาถ่ายรูปหน่อยลูก
จับมือเดียวนะ จับหิ้วอย่างเงี้ย
กำไม่ดีกำไม่ดี
จับอย่างงี้จับอย่างงี้ จับเหมือนพี่จับเนี่ย
กำดีครับเอ้ยจับไปดี เก่งอ่ะคนเดียวอ่ะ หนาวก็ไม่หนาวตกปลาโอ้โหสุดยอด อย่าลืมนะทริปหน้าไม่ต้องเอาฝนมาฝากลุงแล้วนะ เข้าใจไหมลูกเออ จำชื่อปลาได้ไหม ฮะ ได้ไหม ได้ก็อย่าลืมไอ้ปลาที่ลุงบอกไอ้ตัวนั้นอันตรายแล้วที่สุดแล้ว เข้าใจไหมครับ อ่าไปเจอที่ไหนก็ห้ามไปหยิบไปจับ อันตราย